ที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์รูปภาพแม่เลี้ยงเดี่ยววัยไม่ถึง 30 ปี พร้อมกับลูกๆที่ยังเป็นเด็กเล็กอีกจำนวน 5 คน อาศัยอยู่ในบ้านที่คล้ายกับห้องเก็บของเล็กๆหลังหนึ่ง ไม่มีประตู ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมกับระบุขอรับบริจาคเสื้อผ้า ตุ๊กตาเก่าๆ หรือขวดนมเก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ขอรับบริจาคให้กับครอบครัวนี้ ซึ่งสามีทิ้งไปมีภรรยาใหม่ และความเป็นอยู่ของเด็กๆค่อนข้างลำบากพี่ชายคนโตกับคนรองจะต้องผลัดกันไปโรงเรียน เพื่อจะได้อยู่เลี้ยงดูน้อง เนื่องจากแม่ต้องออกไปขายของ ไม่มีเวลาดูแลลูกแฝดคนเล็ก จึงเป็นตัวแทนของน้องได้โพสต์ขอสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาให้กับเด็กๆ ซึ่งหลังจากที่ภาพและข้อความดังกล่าวได้ถูกโพสต์ออกไป ก็ได้มีธารน้ำใจ ทั้งการส่งนมกล่องเสื้อผ้าที่นอน เครื่องนุ่งห่มและโอนเงินมาช่วยเหลือ โดยผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวรายนี้ ในพื้นที่ของตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับนางสาวนุสรายอดทหาร อายุ 29 ปี และลูกๆอีก 5 คน โดยลูกชายคนโตอายุ 13 ปี เรียนอยู่ชั้นม.1 ลูกชายคนที่ 2 อายุ 10 ปี เรียนอยู่ชั้นป.5 ลูกสาวคนที่ 3 อายุ 6 ปี เรียนอยู่ชั้นป.1 และลูกชายฝาแฝด2 คนอายุ 1 ปี 6 เดือน ซึ่งเล่าว่าตนเองอยู่กินกับสามีมากว่า 10 ปี แต่ต้องแยกทางกันเพราะสามีไปมีภรรยาใหม่ จึงได้พาลูกมาอาศัยอยู่กับญาติ แต่เนื่องจากเกรงใจจึงได้ขอย้ายออกมาขายลูกชิ้นทอด และรับจ้างงานทั่วไป ส่วนลูกชายคนโตและคนรองก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันไปโรงเรียน เพื่อจะต้องอยู่ช่วยเลี้ยงน้อง ทุกวันนี้ตนพยายามทำงานหาเงินมาซื้อนมให้ลูก ถ้าไม่ได้ไปโรงเรียน ลูกชายก็จะไปรับจ้าง และพอได้เงินมาก็จะเอามาให้แม่ เพื่อนำไปซื้อนมให้กับน้อง ทุกวันนี้ชีวิตอยู่กันอย่างยากลำบาก ส่วนนางสาวนภาพร คุณดิลกเสวตหรือคุณปอ เจ้าของร้านมานากลุ่มมิ่ง ที่ให้ความช่วยเหลือและให้นางสาวนุสราอาศัยอยู่ข้างๆบ้าน บอกว่าสาเหตุที่ตนได้โพสต์ขอรับบริจาคสิ่งของ เนื่องจากสงสารครอบครัวของนางสาวนุสรา ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีภาระต้องเลี้ยงดูลูกชายและลูกสาวถึง 5 คน เห็นถึงความลำบากของผู้เป็นแม่ ที่ต้องเดินทางจากในหมู่บ้านออกมาขายของ จึงได้ชักชวนให้นางสาวนุสราพาลูกๆ โดยจัดที่อยู่และช่วยหางานเสริมให้ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ตอนแรกตนไม่กล้าลงบัญชีธนาคาร แต่มีผู้ที่อยากจะช่วยเหลือขอเลขบัญชีจึงตัดสินใจโพสต์
ช่วงหนูเริ่มท้องไอ้แฝดเขาก็เหมือนพฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยนค่ะเขาก็มีผู้หญิงคนใหม่
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็เลยบอกว่าเราจะรับผิดชอบยังไงเพราะว่าท้องแล้วแล้วเขาบอกว่าทางนู้นก็ท้องเหมือนกันหนูบอกว่าเราจะเอายังไงเขาบอกว่าเขาเลือกผู้หญิงทางนู้นเขาก็บอกเขาเลิกกันไม่ได้
อืม อืม อืม
หนูก็เลยหอบลูกกลับมาอยู่บ้านพี่น้องตัวเองที่หมู่13ค่ะขอคุยกับพี่ปอว่าขอมาอยู่ที่นี่ได้ไหมเพราะว่าถ้ามาอยู่ที่เนี่ยหนูจะเลี้ยงลูกได้ด้วยแล้วก็ขายของได้ด้วยพี่ปอเขาก็เลย
อืม อืม
ตรงนี้ที่แรกเป็นโรงเก็บของค่ะเขาก็จะดีก็เลยเอาของออกให้แล้วก็ สร้างห้องให้อยู่
อืม
แล้วก็มาอยู่อย่างนี้ก็บางทีก็พี่ปอเขาทำขนมเปี๊ยะขาย
อืม
เขาก็ให้ช่วยปั้นช่วยอะไรอย่างนี้ก็ได้รายได้เสริมไปอีกแล้วก็
อืม
อาบน้ำหมาก็แกให้ไปช่วยอาบนอกสถานที่หนูก็ได้ตังค์อีกอะค่ะมันมีคืออยู่ตรงนี้ได้รายได้เยอะกว่าอยู่ในบ้านนะคะเมื่อ2
อืม อืมอืม
วันที่แล้วหนูขายของไม่ได้เลยบอกพี่ปอหนูจะทำไงดีคือลูกหนูไม่มีนมกินแล้วหนูขายของได้7 บาทเอง พี่ปอเขาบอกว่าเอางี้ไม่กุ้งเธออายไหมเดี๋ยวพี่อะจะเอาเธอลง Facebook เดี๋ยวจะโพสต์แบบเหมือนขอบริจาคของเก่าๆเขาเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเพราะเขาเห็นไอ้แฝดไม่มีกางเกงใส่ด้วย แล้วหนูก็บอกไม่อายนะพี่ถ้าหนูทำให้ลูกหนูไม่อดหนูไม่เคยอายเลยขอให้หนูไม่รวมให้ลูกกินอะพอเพราะว่า แค่ประทังที่เราขายของวันละ200 300มันไม่พอลูกกินหรอกค่ะหนูก็เลยได้ค่ะพี่ถ่ายรูปหนูลงเลยที่นมไม่พอกินคืนซื้อมา2 กล่องไม่พอกินก็ต้องเอาน้ำประทังให้ลูกกินไปแบบให้ลูกคือแบบไม่ให้ลูกอดอะค่ะก็นั่นแหละค่ะ
แล้วเธอได้ถามแฟนเธอไหมว่าไม่คิดจะมาดูแลลูกเลย
หนูไม่ตั้งแต่เลิกกันหนูไม่ติดต่อเลยค่ะเพราะว่าหนูก็ถามว่าเจ็บใจไหมก็มีบ้างค่ะก็ทิ้งตั้งแต่เราท้องเลยเนาะคิดว่าตัวเองเก่งจะเลี้ยงได้ไม่คิดว่าการที่เลี้ยงเด็ก5 คนมันจะลำบากขนาดนี้ค่ะ
อืม
หนูก็เลยไม่ให้
แต่ตอนนี้คิดเลยว่าลำบาก
ใช่ค่ะก็สงสารเด็กแหละค่ะตัวเราเองมันโตแล้วกินอะไรก็ได้แต่ว่าเด็กมันต้องกินนมอะค่ะก็เลยเนี่ยก็เลยต้องเลือกลงเฟซแบบนี้ค่ะคือแบบ
อืม
อืม
ที่ลงไปหนูไม่ต้องการแบบไม่ให้เขาโอนเงินเลยนะคะคือแบบอยากให้บริจาคของเก่าๆเสื้อผ้าหรือแบบว่าใครที่มีนมโรงเรียนเหลืออะไรเงี้ยค่ะก็เอามาให้อะไรเงี้ยค่ะ อยากได้นมให้ลูกมากกว่า
แล้วตอนนี้ลูก ไอ้แฝดนี่อายุเท่าไหร่ละ
ขวบ6 เดือนแล้วค่ะ
ถ้าตอนนี้มีคนมาขอนี่ให้ไหม
ไม่ค่ะ
ก็ยังไม่ให้อยู่
ยืนยันคำเดิมว่าไม่ว่าคนไหนก็ตามถ้ายังขอก็ไม่ให้ค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูรักของหนูแล้วว่าหนูเลี้ยงหนูก็ผูกพันนะคะมันยากที่จะให้ใครไปอะค่ะ
ถึงแม้จะรู้ว่า จะต้องเหนื่อยหนัก
รู้ว่าจะต้องลำค่ะก็ไม่ให้ค่ะเพราะว่า
อืม
หนูเลี้ยงของหนูมาเนาะแล้วตั้งปีกว่าแล้วอะ
อืม
ค่ะตอนอยู่ในท้องหนูยังไม่ให้เลย
น้องมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมเวลาอาบน้ำหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาคนเยอะๆปอจะทำไม่ทันน้องก็สามารถช่วยได้แล้วก็เวลาปั้นขนมเปี๊ยะตอนกลางคืนนะคะน้องก็สอนน้องเขาทำแป๊บเดียวถ้าเรื่องขนมอะน้องเขาทำไวอะค่ะ
อืม
ก็มันก็ช่วยเบาแรงเราไปได้เยอะอะค่ะ
ก็เลยเหมือนกับให้เพิ่มรายได้ให้เขาเลี้ยงลูกเนาะ
ก็ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีปอมีพวกขนมปอทำเองอะไรอย่างเงี้ยปอเด็กๆเขาจะได้ทานหรือว่าบางทีพวกเพื่อนปอที่กรุงเทพส่งมาให้อย่างเงี้ยค่ะปอก็จะแบ่งให้เขาทานได้อะค่ะ
อืม อืม
แล้วอยู่ใกล้เราพอเรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้หยิบยื่นให้เขาได้อะค่ะ
อืม
ถึงแม้จะไม่มากแต่ก็ได้ตามที่แรงเรามีอะค่ะ
อืมแล้วเพราะอะไร
ตอนแรกอะปอไม่ได้ลงเลขบัญชีค่ะเพราะว่า ปอกลัวว่าเดี๋ยวจะมีกระแสโซเชียลอะไรเงี้ย
อืม
ปอก็เลย ปอก็เลยไม่ได้ลงเลขบัญชีน้อง แล้วพอดีมีน้องคนหนึ่งอะค่ะเขาทักมาบอกว่าพี่ลงไปเหอะ เพราะว่า บางคนอะเขาไม่สะดวกที่จะส่งของ เขาสะดวกที่จะช่วยเป็นเงิน แล้วพอดีมีพวกใน Facebook อะค่ะ ถามมากันเยอะ ปอก็เลยตอนเช้าตื่นมาปอก็เลยรีบขอเลขบัญชีน้องเพื่อที่จะโพสต์ให้อะค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาดราม่ากับปอว่าปอจะมียิบย่อยอะไรเงี้ยเอาเงินน้องไปหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่าเห็นเวลาเขาไม่มีข้าวกินแล้วพอมีคนเอาของมาช่วยเขาเยอะๆ มันก็รู้สึกดี เพราะว่าวันแรกที่เขาย้ายของมาค่ะ ปอเห็นพวก หมอนมันขึ้นราค่ะ ปอก็โอ้กุ้งหมอนยังขึ้นราเลยเหรออะไรเงี้ย ปอก็เลยไปเอาหมอนข้างที่บ้านปอค่ะ มาให้เขาใบหนึ่ง
ดูทีวีช่อง 13 สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด 13 live tv com อ้าวอีกทีนะครับ 13 live tv com ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ